รถที่แบบ maintenance ดูแลรักษาโคตรง่ายนะอาจารย์จิตวิญญาณเดียวกันคือขับมันนะครับขับสนุกออกห้างนะวันนั้นใน7ล้านกว่าบาท ไฮไลท์ของรถคันนี้คืออยู่ที่ interior เป็น natural brown interior ที่ได้เป็น extended leather ปกติแล้วต้องเป็นพลาสติกใช่ไหม ตัวนี้เป็นหนังหุ้มไปเลย ออปชันเนี้ยอย่างเดียวอ่ะ 500,000 บาท rare มากๆ rare มากๆ
Most people do not engage in a methodical process of questioning, evaluation of assumptions, investigation,
I decided to play it safe and I shouldn't.
information gathering.
In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't.
โอเคครับวันนี้เควินพาเพื่อนๆมาดูนะครับ
Say what you couldn't do, but looky, they softer than pudding.
ช่วงรถสวยราคาดีนะครับกับ Cayman
Sweeter than a chocolate chip cookie.
987.2 PDK
So I punch they number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But looky, hold on. I'm always in protect mode.
Cayman นี่ถือว่าเป็นตัวที่ รถที่แบบ maintenance ดูแลรักษาโคตรง่ายนะอาจารย์ Cayman นะต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่แบบ ออกมาโฉมแรกอยู่ประมาณปี 2006 นะครับผมเป็น Porsche Cayman ซึ่งแบบแยก segment ออกมาจาก 911 เลยนะครับผมถือว่าเป็น Porsche Style Coupe เป็นรูปแบบที่ 3 ของที่ Porsche ผลิตมา เพราะว่าตัวแรกจะเป็น 911 ตัวที่ 2 เป็น Boxster ตัวที่ 3 ก็จะออกมาเป็น Cayman แบบนี้นี่เองนะครับซึ่งแยก segment ออกมาแต่ว่าจิตวิญญาณเดียวกันคือขับมันนะครับขับสนุก Porsche ตั้งใจผลิตออกมาเป็น Porsche Cayman เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยน แนวทางการวางเครื่องนะครับจาก Rear Engine Rear Wheel Drive กลายเป็น Mid Engine Rear Wheel Drive นั่นเองหรือว่าเป็นรถแบบ MR นะเพราะฉะนั้นการได้รถแบบ MR มีข้อดีก็คือเป็นรถที่balance ดีนะครับผมมีการขับที่สนุกสนานเสียงเครื่อง ดังอยู่หลังหูนะครับผมและแน่นอนเป็นสปอร์ตคูเป้2ที่นั่งนั่นเองนะครับผมรถคันนี้นะครับด้วยความที่เป็น Cayman 987.2 ก็จะได้ไฟท้ายตัว LED ตัวใหม่ ไฟหน้าก็จะเป็นตัว PDLS นะครับหรือว่าจะเป็น Dynamic Cornering Lights นั่นเองนะครับผมหรือว่าเรียกให้ถูกต้องตรงตัวคือ Porsche Dynamic Cornering Lights จะได้กันชนทรงใหม่เช่นเดียวกันนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนโฉมให้ดูดีขึ้น พร้อมด้วยระบบส่งกำลังได้มีการเปลี่ยนนะครับจากตัว Tiptronic ให้กลายเป็น PDK แบบ 7 Speed หรือว่าเป็น Dual Clutch นั่นเองทำให้ตัวรถเวลา feeling การขับขี่เนี่ยไม่รู้สึกเก่าเลยนะครับผมเป็นรถที่ขับสนุกแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ออกห้างนะวันนั้นใน7ล้านกว่าบาท วันนี้เอาง่ายๆเพื่อนๆ 2 ล้านต้นเนี่ยได้จอดซูเปอร์คาร์กันไปเลย มาดูside profile กันนะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับ ด้านข้างของรถคือ เอาจริงพอเรามีพื้นที่อะเรามองรถ Porsche ด้านข้างเนี่ยทรงมันเป็นไงอาจารย์ เคยเห็นกุญแจรถ Porsche รุ่นใหม่ฮะ กุญแจรถ Porsche รุ่นใหม่นี่ก็ทรงแบบนี้เลยเนาะเป็น curve เป็นแบบรถมันดูแบบ timeless เนี่ยทรงเส้นสายของแม่งคือแบบสวยอะเนาะ ดูเลยขนาดรถปี 2009 ยังดูใหม่อยู่เลยเนาะ นะตัวนี้จะได้ล้อพิเศษเป็นล้อ Sport Design in Gloss Black นะครับผม Wheel Center Cap in Color Porsche Crest ซึ่งก็ทำให้รถแบบดูสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคาลิปเปอร์สีดำมาจากโรงงานนะครับ จะออกเป็นดำด้านแบบนี้แหละนะครับ เดิมๆเลยสำหรับ Porsche Cayman ตัวนี้นะครับผม ซึ่ง Porsche Cayman แน่นอนนะครับผม พออัปเกรดรถปุ๊บ ได้เกียร์ PDK Engine กลายเป็น 2.9 แรงม้าเป็น 275 แรงม้า 0 ถึง 100 อยู่ประมาณ 4.6 วิ สวยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าขับดีมาก เพราะนั้นเอาง่ายๆ Cayman กับ Boxster เนี่ยคือเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันต่างกันแค่เปิดประทุนแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆที่ชอบรถหลังคาแข็ง แล้วก็ไม่ค่อยเปิดประทุนก็แนะนำเลยเป็น Cayman ขับมันแน่นอนเนาะที่ขาดไปไม่ได้อีกนะครับ ตัวนี้นะครับออปชันนะครับ Sport Tailpipe in Silver นะครับได้ออปชันมาด้วย รถขาวเลยแล้วเดี๋ยวตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ของรถคันนี้คืออยู่ที่ interior เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยข้างใน Let's go.
I decided to play it safe and I shouldn't. In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding. <laughs> Sweeter than a chocolate chip cookie. So I punched their number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But look it.
โอเคครับ มาถึงก็สตาร์ทเครื่องก่อนเลยเนาะ
ครับผม
มันร้อน <laughs> จัดไปนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย นี่ ชึ่งเดียวเลยนะฮะ มาลองกัน แอร์คอน แอร์แรงเย็นสะใจดีมากนะครับผม โอ้โห เมื่อกี้ว่าไงนะอาจารย์ เราบอกว่าไฮไลท์ของรถคันนี้คืออะไร
Interior เนี่ยครับ
interior ของคันนี้ เพื่อนๆเป็นไง เห็น interior คันนี้เป็นไง วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเจออะไรใหม่ๆบ้างนะครับสำหรับ interior แบบนี้ ปีใหม่ๆ ต้องเจออะไรใหม่ๆนะครับ interior ตัวนี้คือเอาง่ายๆที่อเมริกาคือฮิตมาก เพราะว่าตัวนี้จะเป็น interior ที่ชื่อว่า natural brown interior แต่ รถคันนี้นะครับยังไม่พอนะครับเป็น natural brown interior ที่ได้เป็น extended leather นะครับผม เพราะนั้น full leather package นั่นก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่า extended leather package อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เขาเรียกว่ามาเต็มจุดนะฮะ อ่ะ ลองดู เดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับ เวลาเพื่อนๆจะเห็น leather package ของ Porsche นะครับ ตัวคอนโซลนะจะมีการเย็บหมดเลย ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นตัวคอนโซลนี้มีการเย็บเรียบร้อยนะครับผม คอนโซลตรงนี้ก็เย็บเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เขาเรียกว่าคอนโซลกลาง คอนโซลบนก็เย็บ คอนโซลเกียร์ก็เย็บ ตัวอื่นจะเป็นพลาสติกหมดนะ ต่อให้เป็น natural brown ก็เป็นพลาสติกนะ จะเป็นพลาสติกพ่นสีนะครับผม แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นการเย็บมาด้วยหนังเลย คือจับดูเนี่ยหนังแท้เลยจานนะครับ นี่ครับด้ามเบรกมือเป็นไง
หมดเลยเย็บหมดเลย
เย็บด้วยเย็บหมดเลยนะครับผมเบาะหนังเย็บหมดนะครับผม แล้วก็แน่นอนแผงประตู มีการเย็บ แล้วก็ตัวมือจับประตูเนี่ยที่ปกติชิ้นนี้ก็ต้องเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวนี้ก็เย็บหมดเลย หนักกว่านี้นะ มือจับด้านนี้ก็มีการเย็บเช่นเดียวกันนะครับ
หมดเลย
แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ
พักแขน
จะเป็นพรมนะฮะ ด้านข้างนี้ก็เป็นพรมสี natural brown ด้วยนะครับผม ครบถ้วนเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องเสียง Bose ด้วย แต่ก่อนจะถึงเครื่องเสียง Bose เนี่ย ตัว natural brown extended leather เนี่ย มัน extend ไปถึงช่องแอร์ ซึ่งตรงเนี้ย ปกติแล้วต้องเป็นพลาสติกใช่ไหม ตัวนี้เป็นหนังหุ้มไปเลย
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าที่ไทยก็คงทำไม่ได้เนาะ ยากเลยอะนะ อันนี้คือมาจากโรงงานเลยอะซึ่งแบบออปชันเนี้ยอย่างเดียวอะ500,000 บาท ออปชันนี้อย่างเดียว 500,000 บาทนะครับบอกเลยว่าน้อยคันที่จะมี rare มากๆ rare มากๆ จริงๆนะครับและได้เป็นสี natural brown แบบนี้ขับแบบไม่มีเบื่อ เรียกได้ว่าเป็นสีที่ยิ่งปีเก่าก็ยิ่งดูเท่นะครับ ผมแบบชอบมากชอบมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆถามชอบแล้วไม่เก็บไว้เองอะพี่ ทำไง
<laughs> ขาย
ก็ <laughs> ต้องขายครับพี่
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ได้ครับอาชีพหลักเรานะครับผมวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยสวยงามจริงๆนะครับ ตัว Infotainment เป็นแบบ PCM แล้ว Porsche Communication Management ซึ่งระบบตัวนี้ได้มีการใช้มาจนถึงตัว Porsche 991 เลยนะ ใช่ไหม 991.1 เลยนะ ก็คือเป็นแบบอะไรที่ยังดูใหม่ใช้งานได้ง่ายอยู่เลย พวงมาลัยครับ Nappa Multifunction ด้วยนะครับผม เกียร์ PDK ครับอย่างที่บอกนะครับ ครบถ้วนเลย ตัวเบาะก็เป็น Full Leather เบาะไฟฟ้า 14 way นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ Porsche Crest Embossed on Headrest นะครับ สวยงามจริงๆ รถคันนี้นะครับ หลังคาด้านบนเป็น ตัวไวนิลดำนะครับผม ซึ่งไม่มีหลุดไม่มีห้อย ครบถ้วน นะครับ
ใหม่ๆเลย
ตัวนี้ไม่มีแตกหักนะครับผม มีส่องไฟให้ด้วยนะครับ
ไฟยังติด
สภาพดีจริงๆ คันนี้ ไม่ดีได้ไง รถวิ่งอยู่ 36,000 แท้ ผมมีประวัติตั้งแต่1,000โลแรก รถออก Yuma Motors นะครับ รถลำดับที่ 2 แค่นั้นเอง สวยงามจริงๆนะครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมากๆนะครับ จอดอยู่ในร่มตลอด เพราะว่าเราดูสภาพภายในเรารู้เลยนะ ใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ
นี่ผมกำลังมองอยู่ว่ามัน หนังไปถึงข้างหลังฝาท้องฝาท้ายหมดเลยนะ
อ๋อ หนังมันจะอยู่แค่ใน interior นี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายให้ดูดีกว่า ฝาท้ายก็จะเป็นสี natural brown เนาะ มันจะเป็นสีที่สวย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มาดูกัน มาดูกัน นี่ โอ้ เสียงเปิดฝาท้ายเบสหนักเนี่ย ปึ้ง นี่
ใช่ไหม
โคตรสวยอะ เนาะอาจารย์
พยายามมองอยู่ว่าแบบ
โคตรสวยนะครับ natural brown นะ เครื่องยนต์ของ Porsche เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีตะข่ายเก็บของมาจากโรงงานให้ คือสภาพดีมาก ไม่น่าเคยใส่ของเลยดูดิ ปกติแบบถ้าเกิดเป็นรถที่ใช้งานหนักๆนี่ตรงนี้ต้องมีถลอกมีอะไรเนาะ ตัวนี้แบบเนี้ยบกริปเลยนะครับ ออกห้าง 7 ล้านกว่านะวันนี้นะครับ 2,490,000 บาทมาเอาไปเลย นะ สวยงามขนาดนี้ผมเชื่อว่าตัวนี้ติด top ของรถที่สภาพดีและไมล์น้อยที่สุดนะครับผม
สวยด้วยสวยจัดเลย
รับร องว่าสวย คือไม่มีสีถลอกไม่มีอะไรเลยนะ แล้วไม่ได้ไปพ่นเก็บงานแบบสีไทยนะไม่มีนะ อันนี้คือแบบโรงงานนะครับเดิมๆครับผม
เดิมๆเลย
อยากให้มาชม เนาะ อยากให้มาชมอยากให้มาดูจริงๆรถสวยมากนะครับผม อยากได้ทำไงอ่ะ
โทรครับผม
0948928924 หรือว่า 065 169 7777 นะครับ ติดต่อ Kevin BKK มาเลยนะครับ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน โอ้โห สวยงามนะ สรุปกันง่ายๆ นะจานวันนี้นะครับ 2009 Porsche Cayman 987.2 นะครับผม เครื่อง 2.9 นะครับผม 275 แรงม้า 0 ถึง 104.6 วิ พร้อมชนกับระบบส่งกำลังเกียร์ PDK 7 Speed ออกห้างณวันนั้นนะครับผม 7 ล้านกว่าบาทนะครับ โชว์รูม Yuma Motors มีประวัติ service นะครับ คันนี้มีประวัติ service ตั้งแต่1,000โลแรกจนถึงปัจจุบัน อะไรเปลี่ยนสิ่งที่ต้องเปลี่ยนทำมาหมด service ลงตลอด mileage คันนี้แค่ 36,000 โลแท้นะครับ รถเป็นลำดับที่ 2 นะครับ ประวัติมีครบถ้วนทุกอย่างแบบนี้ มารับไปได้เลยนะครับ ส่วนออปชันนะครับแน่นอนครับ ตัวจุด2นะครับ ไฟหน้า PDLS นะครับ ไฟท้าย LED กันชนหน้าตัวใหม่ ล้อเป็น Sport Design ขอบ 19 สี Gloss Black พร้อมด้วยโลโก้ Porsche Crest เป็นแบบ Full Color นะครับ อยู่ที่ Wheel Cap พร้อมเลยนะครับ ภายนอกครบพร้อมกับ Sport Tailpipe in Silver นะครับ ส่วนภายในเปิดเข้ามาปุ๊บ เจอแบบพิเศษเป็นไฮไลท์ของคันนี้นะครับ Natural Brown Extended Leather Package กว่า 500,000 บาทตัวนี้นะครับผม ซึ่งเย็บทุกจุดทุกตรงจริงๆนะครับ ภายในสวยงามมากทุกจุดดูใหม่สมกับ 30,000 โลเลยนะครับ โอเค เครื่องเสียง Bose นะฮะ พร้อมด้วยเบาะ Memory 14 way นะครับ แล้วก็แน่นอนมี Porsche Crest Embossed on Headrest นะครับ ปั๊มหัวหมอน ครบถ้วนเลย ภายในมาพร้อมด้วย Sport Chrono Package นะครับ PCM Porsche Communication Management นะครับ เป็นระบบโฉมเดียวกันจนถึง 991 เลย ได้ว่าเป็นตัวที่ใหม่มาก แล้วก็แน่นอนครับ PASM Porsche Active Suspension Management ออปชันเหล่านี้มีมาให้ครบถ้วน ใช้ได้ทุกระบบ ไฟไม่มีโชว์ ไฟ Engine ไม่เตือน นี่ครบถ้วน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้ไม่ถอดนะครับ จาก 7 ล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้นะครับ มารับรถไปเลยครับ 2,490,000 บาท ติดต่อใคร
ต่อเควินเลยฮะ
0948928924 หรือว่า 0651697777 นะครับผม Kevin BK ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เอ้ย
I decided to play it safe and I shouldn't.
Information gathering.
In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding. <laughs> Sweeter than a chocolate chip cookie. So I punch they number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But looky,
Hold on.
I'm always in protect mode. I keep my enemies, frenemies in a guess mode. I don't have time for these suckers that be in yes mode. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode. Damn. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check. Sorry, mate.